ปลาหลาดใหญ่เนาะพี่น้องเนาะนี่เนาะโอ้ตัวบักใหญ่เลยนี่ ยามเบ็ดสองสามล่างเนาะวางลงปลาหลาดมีตัวนี้เนาะโคตรใหญ่เลย นี่ปลากด เอียนปลาเคิง ปลาขะแยงปลากดปลาขะแยงปลาเสื่อมก็มีปลาลาดก็มีเอียนก็หลายเติมเนาะพี่น้องเนาะมันอยู่ลุ่มเนาะนี่ ปอ <laughs> ตัวนี้ก็ใหญ่เนาะปลาลาดเนาะปลาลาดมีตัวใหญ่นี่ ยานมันหลุดก็พอสำนันนี่ โอ้ครึ่งโลหมดเลยโอ้อันนั้นก็เอาอีก <laughs> เห็นบ่ นี่พี่น้องเอ้ยมาแล้วเนาะตัวหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะนี่ปากกาเนาะ นี่บรรยากาศ สบายดีเนาะพี่น้องมื้อนี้ทุละกันด้านสิพาพี่น้องมา นี่แหละซิดเบ็ดปากกาเนาะ เห็นบอกกำลังปลดตัวหนึ่งเนาะ ได้อยู่ประมาณเกือบเกือบโลพุ่นแล้วนี่ สิเอาให้เบิ่งเนาะ นี่ โอ้มีหยุดเบียร์เนาะ กาเนาะนี่ ใส่สักทางน้ำก้อนคักในเนาะ มีเบียร์มีสติงครบพี่น้องเอ้ย นี่ตัวหนึ่ง โอเค แล้วก็มีเบ็ดประสูตรอีกเนาะ เบ็ดประสูตรยังไม่ทันได้จากตัวพี่น้องเอ้ย มีเบ็ดป้อมอีกพี่น้องนี่ มือแรง มือแรงเลยมันใส่เบ็ดป้อมนี่เนาะนี่ประมาณห้าหกสิบคนเลยนี่ เดี๋ยวไปลุ้นเบิ่งนำกัน ว่าสีมีโตให้พี่น้องรับชมบ่ กับบรรยากาศนาเขื่อนเนาะที่โซงเลยพี่น้องเอ้ยอยู่หมองเก่าเนาะ โอ้บ่ทันเอาลงเบ็ดซ้ำเจ้าของ เอาลงแล้วเนาะ บ่ทันถึกเนาะอันนี้ถึกแล้วตัวหนึ่ง จับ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  โอ้เพิ่นว่าได้ตัวน้อยอีกบัดทีนี้ โอ้อันนี้ก็ถึกแล้วนี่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  โอ้ นี่เนาะ ต้องต้องเลยพี่น้องเอ้ย ปากกาเหลือง ว้าวขอปลดปลาก่อนเนาะใส่ มือถือจับเนี่ยมันยากๆหน่อยนึงเนาะ แป๊บนึง นี่เนาะพี่น้องเนาะเหยื่อเนาะ เอาปล่อยลงมองนี้เลย ของเพื่อนหันเอ้ากินหรือบ่จัก ของเรายังเนาะ โอ้ <laughs> ของเราคือยังบัดนี้ นานกินแท้ ใส่เหยื่อขี้กระเดือนพี่น้องเอ้ย โอ้นานกินเว้ยสุดนี้ ถึกเลยพี่น้องเอ้ย นี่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 ป๊าโถ อู้ตัวนี้แห้งใหญ่คักเนาะพี่น้อง นี่ เอาหลุดซ้ำ เดี๋ยวลงนี้ ม่วนได้พี่น้องเอ้ยมาซิดเบ็ดปากกานี่ มื้อแลงกะ มื้อแลงกะใส่อัน ใส่เบ็ดป้อมอีกเนาะ มากินแม่มากินแม่ นี่เนาะมื้อแลงใส่เบ็ดป้อมอันเรียบตาฟังนี่เนาะ
ไปแล้ว
เหยื่อเบิดว่าซั่น
ไปเยอะให้เด็ก
เอ้า เหยื่อขี้กระเดือนพี่น้องเอ้ย โอ้กินแล้วบ่ถึกพี่น้อง จับเหือดิวหั่น มันสิออกแล้วหั่น
โอ้ยกินก่อน
<laughs> มันบ่แม่นบ่อนมันติ เอ้าบัดถ่ายให้เบิ่งแล้วบ่กินบัดนี้ เหยื่อเบิดบ่จัก เอาหม้องใหม่เนาะ เอา ลงบ่ลึกๆพี่
มีมีมด กินมด
โอ้เบิดรู้จักได้แต่สองตัวเนาะ
โอ้โหไหน
อืมเพิ่นว่าใหญ่ว่าซั่น
ไหนเติบเติบเติบ
โอ้ ใหญ่อีหลีพี่น้องเอ้ย ปากกาซำนี้มันก็ใหญ่สุดแล้วแหละพี่น้องเอ้ยเลือดอ่องต้องอยู่ โอ้อันนี้บ่กินแล้วเนาะ ใส่วีซ่าเบิ่ง อืม
เข้าลึกดีว่ะ
กินเลิกมันวะเนาะ กินแล้วโอ้ อืมโอ้ อันนี้ก็ใหญ่คือกัน พี่นาลุง แห่งใหญ่นี่นะ
โอ้ เรือเขาฟัง
โอ้อันนี้ก็กินเลิกคือกันพี่น้องเอ้ย ตายห่า เดี๋ยวขอปลดปลาก่อนเนาะแป๊บนึง
ยากหลายพี่น้องเอ้ย
แกะยากเนาะมันกินเลิกหลายเนาะนี่เนาะ เอาลงนี่เลย มาอีกเด้อตัวใหญ่ๆ ถึกตัวใหญ่นี่ม่วนเลยพี่น้อง โอ้กินแล้วกินแล้วโอ้หลุด โอ้หลุดซ้ำพี่น้อง มิดจ้อยเลยบัดนี้ เหยื่อเบิดว่าจัก โอ้สงสัยเหยื่อเบิดเนาะ โอ้เบิดอีหลี นี่ เคียงตับ นี่เนาะ เอาไหมเอาไหมพี่น้อง เออ ຢູ່ເຂື່ອນນ້ຳລີກເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ ເມືອງເຟືອງ ถึกเลยจังกัน มานถึกแหละ อันนี้ดี
โอ้ยซับ
หลุดเนาะพี่น้อง
ไปพัก
โอ้อันนี้ก็กินแล้วพี่น้อง บ่ได้ตัวเนาะ สุดนี้บ่เหลือ ได้แล้วพี่น้องตัวน้อยเนาะ บัวน้อยนี่นี่ตัวปานกลางเนาะ นี่ ปลดปลาก่อนแป๊บนึง โอ้อันนั้นถึกแหละ ตัวน้อยเนาะพี่น้อง ตัวใหญ่เบิดเลยไปจาก เด้อใส่วีซ่าเอาปลาใหญ่เด้อ เห็นแบบนี้ กินแล้วกินแล้วกินแล้ว ตัวน้อยเนาะมากินเนาะ ยากเนาะพี่น้องเนาะใช้โทรศัพท์ถ่าย มันบ่มีบอล บอลเกาะเนาะ มือเดียวพึดปลามือเดียวอีกจับกล้องเนาะ อยู่ที่นี่ถือว่าได้หลายเนาะห้าหกตัวได้นี่ มีที่ตัวเอาใหญ่เนาะ เบิดเลยพี่น้อย เดี๋ยวบอลได้กินดีๆแล้วสิถ่ายให้เบิกอีกเนาะ เบ็ดประสูตรนี่ บ่ได้ถ่ายเนาะเบ็ดประสูตรเนาะ เออเบ็ดประสูตรนี่โอ้ดิ มาอีกแล้ว อ้าวของเจ้าของคือมิดอิมซิมบ่นี่
กูน่ะโอ้ตัวใหญ่เว้ย ไป
ถืออีกแล้วของเพิ่นเนาะแกงเบ็ดประสูตรเมื่อกี้นี่เห็นประสูตรบอลบ่ถึกซ้ำพี่น้อย
ไปไปไป
นั่น เพิ่นว่าคักหลาย
โอ้ตัวใหญ่เว้ย
เรียบร้อยเลยพี่น้องโอ้โห ตัวใหญ่อีกแล้วพี่น้องโอ้อันนี้เอาลงเบ็ดเมื่อกี้นี่โอ้ถึกแล้วจักโอ้เกาะซ้ำพี่น้อง
โอ้
นะ
เด็ดอีกแล้วไอ้จี
โอ้อันนี้นี่ปลากินอยู่แต่ว่ามันบ่ทันได้พึดเนาะ เมื่อกี้นี่ได้ปลาลาดนะพี่น้อง เดี๋ยวสิให้เบิ่งเนาะแล้วก็สิพาไปเบิ่งปลากาใหญ่ตัวหนึ่งเนาะเพิ่นได้เนาะ ลุงลุงได้เนาะอันนี้ปลาลาดเนาะพี่น้อง ตัวน้อยเนาะ ไปเบิ่งปลากาใหญ่ตัวหนึ่งเนาะ ตัวละสิบห้าโลพี่น้องเอ้ย ว้าวโอ้นี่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  อ้าว อมตะสุดๆเลยนี่ ปากกายักษ์พี่น้องนี่ โอ้ โคตรใหญ่เนาะพี่น้อง ใหญ่แห้งตัวนี้ ใหญ่สุดเลยเนาะ ปากกานี่ถือว่าใหญ่ใหญ่สุดเลยเลยซ้ำนี่ กับบ่สุดดอกเนาะมีตัวใหญ่กว่านี้ก็มีเนาะ แต่ว่าตัวนี้ก็ สมควรพี่น้องนี่ลุงคนใดเนาะ โอ้คักหลาย
บางรุ่นพี่น้องเอ้ย
หลังอีกแล้วซั่น เจ้าของได้ประหลาดเนาะเมื่อกี้เนาะ ประหลาดนี่เฮ็ดจังได๋ก็แซ่บเลยเนาะ ถึกตัวน้อยเนาะพี่น้องเนาะ ตัวน้อยแบบนี้ก็ปล่อยเนาะ นี่เนาะ น้อยหลายก็ปล่อยเนาะ ซ้ำนี้บ่เอาเนาะ คันแม่นอยู่น้ำห้วยนี่ <laughs> ซ้ำนี้เก็บเบิดเนาะแต่ว่าอันนี้น้ำยืงเนาะปลามันค่อนข้างหลายก็ปล่อยมันเนาะ ปลาหลาดอีกแล้วพี่น้องมานปลาหลาดอีกแล้วพี่น้องอู้ตัวนี้เอาใหญ่เลยนี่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  อู้คักหลายคักหลาย เบิ่งปากกาเนาะบักอะไร ปลาบอลปลาบอลพี่น้อง คุณคุณปลาสูตรบอล คุณอยู่พุ่นอีก โอ้มันบอลไก่โพดพุ่นนะพุ่นนะพุ่นนะ ปลาสูตรพี่น้อง นี่ได้ปลาหลาดนี่ตัวหนึงเนาะ เอา พี่น้องนี่ ใหญ่เติบพี่น้อง โอ้คิดว่าเป็นปลาอีหยังเนาะ มาจนได้พี่น้องเอ้ยนี่ โอ้เกือบว่าบ่ได้กินเนาะ ยานมันหลุดก็พอสำนันนี่ โอ้ครึ่งโลหมดเลยโอ้อันนั้นก็เอาอีก <laughs> นี่พี่น้องเอ้ย
มาแล้วมาแล้ว
โอ้ตัวใหญ่เนาะเกือบซ้ำกระตุกน้ำดื่มเลยนี่ โอ้ซ้ำมาเลยนะพี่น้อง โอ้คัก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  ลืมยามเบ็ดกลางคืนแล้วเนาะพี่น้องโอ้บ่เห็นหยัง บ่เห็นคนหุงซ้ำเนาะ อยู่หัวเหือแล้วนี่ เดี๋ยวมาลุ้นเบิ่งนำกันว่าละสิมีรางได้ทึกให้เฮาได้รับชมนำกันบ่ มืดแล้วเนาะพี่น้อง เดี๋ยวมื้ออื่นสิถ่ายให้เบิ่งว่าปากกาได้หลายส่ำใดเนาะ ยามเบ็ดมาแล้วสองรางเนาะ รอบทำอิฐนี่มันมีแต่เติมเหยื่อซื่อๆดอก นี่เนาะ มันบ่ค่อยจะได้ แหกมาแล้วพี่น้องแหกมาแล้วพี่น้องรางที่สองรางที่สามนี่ปรากฏเนาะพี่น้อง
ประมาณพี่น้อง ประมาณพี่น้องเอ้ย้
โอ ยคักหลายคักหลายปรากฏนี่ อืม นี่เนาะรางที่สามหรือว่ารางที่สี่นี่แหละ กดน้อยเนาะพี่น้องเนาะ จักน้อยสิได้เนาะแม่มันเนาะ เดี๋ยวทารุ่นมือนำกันเนาะ อันนี้รอบทำอิฐเนาะสามสี่รางอะไรยามไป รุ่นเบิ่งนำกันรางนี้เนาะพี่น้อง
ยังหมูนะพี่น้อง
มัน กินจน ปอมปอมเบ็ดเกือบจมเลยเนาะ สิได้โตหรือบ่เนาะถ้ารุ่นมือนำกัน
โอ้นี่พี่น้องเอ้ย งูสิง
สิว่าถึงงูสิง งูสิงมุดน้ำบ่
งูสิงเด้อพี่น้องเด้อ
ลุ้นเบิ่งนำกันลุ้นเบิ่งนำกัน
นอนเบิ่งนักกันแล้วก่อน ยังแท้
อืมโอ
งูสิงพี่น้องเอ้ย
เอียนพี่น้องเอ้ย โอ้ยนี่ของมักเลยนี่ ผัดเผ็ดเอียนอะไรบ้านี่ โอ้ต้มส้มกับแซ่บเลยเนาะเอียนธรรมชาติพี่น้องเอ้ย เอาคือหลุดง่ายแท้ นี่เนาะพี่น้อง โอ้แต้มที่สองมาแล้วพี่น้อง เมื่อกี้ปลากดอันนี้เอียนเนาะ มากันติดๆมาอีกแล้วเนี่ยแต้มที่สามพี่น้องเอ้ยปลาขะแยงเนาะนี่ โอ้
ปลาแซ่บ
ปลาแซ่บสุดเลยตัวนี้เนาะ เอาแกะแกะแกะไปนี่ นี่มาเลยพี่น้อง ปลาขะแยง นี่เอียนอีกแล้วพี่น้องเอ้ย โอ้ตัวใหญ่เนาะตัวนี้
เป็นไงเป็นไงพี่น้องเอ้ย
คุณนะคุณนะ โอ้ใหญ่หลายใหญ่หลายตัวนี้ มาอีกแล้วพี่น้อง ปลาหลาดใหญ่เนาะพี่น้องเนาะนี่เนาะโอ้ตัวบักใหญ่เลยนี่ ยามเบ็ดสองสามล่างเนาะวางลงมือหัน
ลายที่สอง
เหมือนหนห้าขีดปวดหัน เอาลงหัน
ลายที่สองเด้อ
โอ้ยนี่เนาะ สบายดีตอนเช้าเนาะพี่น้องเนาะอ่าเมื่อคืนนี้ก็ยามสองสามรอบเนาะแต่ว่าบ่ได้ถ่ายให้เบิ่งเพราะว่ามันค่อนข้างยากแหละแล้วก็อัน แสงไฟมันเห็นบ่หุ่งเนาะ แล้วก็มื้อนี้สิมายามตอนเช้าเอาเนาะ แล้วก็สิให้เบิ่งปลาเนาะปลาที่เราได้เมื่อคืนนี้ ปลาที่เราได้เมื่อคืนนี้ เบียร์นี่ยังบ่ทันได้กินซ้ำเนาะ ยังสองป่องสติงสติงไปเบิดแล้ว ได้หลายอยู่พี่น้องเอ้ยนี่มีแต่เอี้ยนเนาะเอี้ยนแล้วก็ ปลากดน้อยเนาะ ปลาเข่งปลาเข่งน้อยปลาขะแยงปลาลาด เนาะปลาลาดคืออันตัวเมื่อกี้แหละนี่นี่ตัวนี้ก็ใหญ่คือกันนี่ ใหญ่ได้สำนี้นี่ ใหญ่เลยแหละนี่ ปกติมันก็ <laughs> สำนี้เนาะ <laughs> นี่เนาะปรากฏโอ้มีแต่ปลาคักๆส่วนหลายมันถึกปลาอันนี้เนาะเมื่อคืนนี้ แล้วก็ปลากดน้อยนี่เนาะ อันนี้เป็นปลาซีดเบ็ดแล้วก็ปลาอัน ปลาอันใส่เบ็ดเมื่อคืนแดเนาะ ยามตอนเช้าได้ตัวหนึ่งเนาะปลาหลาดเนาะใหญ่นะฮะตัวนั้น ใหญ่หลายใหญ่หลายเนาะ แล้วค่อยกะนี่เนาะ มาตึกเบ็ดนี่เนาะ ให้เรายามเบ็ดยามเบ็ดแล้วค่อยกะ อ่าโยนเบ็ดเนาะได้ซ้ำใดก็เอาซ้ำนั้นเนาะ เพื่อว่าเราสิได้เมื่อบ้านได้มื้อนี้ เนาะ โอ้คักหลายคักหลาย บรรยากาศตอนเช้านี่ม่วนหลายพี่น้อย เนี่ยพาลุ้นไปนำกันอีกเนาะ ผมแม่นเอาอีกแล้วบ่จัก
ขาดไปแล้ว
โอ้พลาดว่าซั่น นี่เนาะเมื่อต้มส้มปลากดกินเนาะนี่ พอดีแสบเนาะ อันนี้ปลาเคิงเนาะปลาเคิงน้อย แม่มันจะอยู่ทางไหนเนาะเอียนกับอ๋อมีตกใหญ่พี่น้องเอ้ย นี่นะ มักอะไรเดี๋ยวชีสรุปให้เบิ่งอีกบาทหนึ่งเนาะ สรุปผลงานเนาะพี่น้องเนาะเกือบเต็มถังเนาะได้กายกายครึ่งถังเนาะ มันประมาณ ประมาณแปดสิบเปอร์เซ็นต์บ่โอ้บ่ทันฮอดเนาะประมาณหกสิบเปอร์เซ็นต์แหละ แต่ว่าก็ว่าเกือบเต็มอยู่เนาะนี่ อันนี้ปากกาหากาอันซิดมือเช้านี่เนาะได้ได้หลายเติบเนาะนี่ประมาณนี้แหละ แล้วก็ได้ปลา ปลาอหย่างวะปลาเคิง ปลาเคิงสองสามตัวนี่แหละแล้วก็เอียนโอ้มีแต่ปลาแซ่บๆพี่น้องเอ้ยนี่ปลาลาดมีตัวนี้เนาะโคตรใหญ่เลย นี่ปลากด เอียนปลาเคิง ปลาขะแยงปลากดปลาขะแยงปลาเสื่อมก็มีปลาลาดก็มีเอียนก็หลายเติบเนาะพี่น้องเนาะมันอยู่ลุ่มเนาะนี่ ปอ <laughs> ตัวนี้ก็ใหญ่เนาะปลาลาดเนาะปลาลาดมีตัวใหญ่นี่ อีกตัวหนึ่งแห่งใหญ่เนาะจะอยู่ทางไหนล่ะ จกอ๋อบกล้าจกเนาะมันมีเงียงเนาะเงียงปรากฏยามันปักเนาะ โอเคเนาะพี่น้องเนาะฝากพี่น้องกดติดตามไปเด้อเดี๋ยวโอกาสหน้าสิพาพี่น้องไป เห็นอย่างเนาะเพิ่นกำลังอ่า ย้อนเบ็ดปากก้า รอบสุดท้ายเพิ่นว่าเนาะ โอเคเนาะพี่น้องเนาะฝากพี่น้องกดติดตามไปเด้อเดี๋ยวโอกาสหน้าสิพาพี่น้องไปอ่าหาปูหาปลาหรือว่าไปใส่กลับเนาะ ฝากพี่น้องกดติดตามเด้อคุณหัวหน้าเพิ่นกำลังอ่า ย้อนปากกาอีกเนาะ ผลงานพี่น้อง ได้สองกระสามใหญ่นี่เนาะ มีแต่ปลากดปลาหลาดใหญ่นี่เนาะอันนี้ก็อยู่ทั้งทั้งลุ่มเนาะปลากดปลาหลาดใหญ่นี่ปลาเข่งสองกระสามใหญ่เลยพี่น้องอันนี้ มาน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 .